จูล่ง ซื่อสัตย์อย่างเงียบๆแต่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใจคน จูล่งไม่พูดเยอะ แต่พร้อมตายเพื่อเจ้านาย จูล่งคือกุนซือที่ไม่แย่งซีน แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นขุนพลที่อยู่ในใจคนมากที่สุด จูล่งไม่ได้ฉลาดแบบขงเบ้ง ไม่ได้ดุดันแบบเตียวหุย ไม่ได้มีวาทศิลป์แบบเล่าปี่ แต่เขาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เขาบุกเดี่ยวช่วยลูกของเจ้านาย ไม่เคยหักหลัง อยู่จนวันสุดท้าย ไม่เคยเปลี่ยนข้างแม้แต่ครั้งเดียว เขาไม่เคยแย่งซีน ไม่เคยพูดว่าตัวเองดี แต่ทุกศึกสำคัญ เขาจะอยู่ตรงนั้นเสมอ ในโลกที่เสียงดังมักได้ซีน อย่าลืมว่า บางครั้งคนที่เงียบที่สุดอาจเป็นคนที่หนักแน่นและมีค่าที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องตะโกนเพื่อให้โลกเห็น แต่ทำให้มั่นคง และใครหลายๆ คนจะมองเห็นคุณค่าในตัวของคุณเอง กดติดตามแล้วคุณจะได้ฟังข้อคิดต่างๆ จากสามก๊กอีกเพียบ